สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาคุยเรื่องไม้เนื้อเยื่อนะคะ เพื่อนๆทุกคนคงจะเคยรู้จักไม้เนื้อเยื่อต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pink Princess White Princess บุษราคัมมิ้นนะคะ ที่ช่วงนี้ดังๆ หรือแม้แต่กล้วยด่างอินโดนะคะ วันนี้จะพามาดูการเลือกไม้เนื้อเยื่อนะคะ ว่าควรเลือก ไม้เนื้อเยื่อประมาณไหนดีนะคะ ที่เราจะเอาไปอนุบาลต่อได้ง่าย ๆนะคะ มาดูกันเลย ถ้าเป็นแบบนี้นะคะทุกคนจะเห็นได้ว่าสีเขาก็สวยนะคะ ทุกอย่างโอเคดีมากเลยนะคะ แต่ว่ารากยังไม่ค่อยมาเลยนะคะ แบบนี้นะคะถ้า เราไปเจอนะคะ แล้วเห็นว่าไม่ค่อยมีรากก็อย่าเพิ่งเอามานะคะ เพราะว่า เวลาการเดินทางขนส่งนะคะ วุ้นมีสิทธิ์ที่จะแตกอยู่แล้วนะคะ ถึงเราจะใส่ โฟมลงไปนะคะ เพื่อพยุงต้นนะคะ แต่ก็ วุ้นก็อาจจะเสียหายนะคะ แล้วเราไม่สามารถใส่ในนี้ไว้ต่อได้เลี้ยงให้เขาจนมีรากได้ต่อได้นะคะ มันจำเป็นที่ต้องเอาอนุบาลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเลือกได้นะคะ ให้เลือกแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกัน นะคะ แบบนี้ค่ะที่มีรากเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ รากเดินค่อนข้างที่จะดีอย่างนี้นะนี่ แบบนี้นะคะนี่ เติบโตแข็งแรงคือถ้าเป็นไซส์ที่ประมาณขนาดนะคะแบบหนึ่งขนาดนี้ได้ก็ดีนะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปจะอนุบาลค่อนข้างง่ายนะคะ น้องจะปรับสภาพได้ไวนะคะ ต้นประมาณไซส์ประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเล็กเกินไปแต่มีรากนะคะ ก็ไม่มีปัญหาค่ะ ก็ใช้ได้ขอให้น้องมีรากนะคะ ส่วนการได้ต้นไม้แบบเป็นกอๆแบบนี้นะคะ บางทีไอ้กอเล็กๆนะคะ อย่างนี้ข้างๆเห็นไหมคะ เขาค่อนข้างที่จะเอามาอนุบาลได้ค่อนข้างที่จะยากค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะตายทั้งหมดนะคะทุกคน เขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้นะคะ เติบโตได้แต่อาจต้องใช้เวลานานสักหน่อยนะคะ ถ้าอยากให้เขาโตไวนะคะ ก็คือแยกเป็นต้นเดี่ยวๆแบบนี้ เลือกเป็นต้นเดี่ยวๆแบบนี้ก็จะดีกว่านะคะ หรือว่าถ้าเป็นพวกนี้เราก็เลือกที่ต้นแข็งแรงนะคะ แล้วก็ไปอนุบาลส่วนกกก็ไม่ต้องแยกค่ะ เอาทั้ง ก้อนๆเขานะคะ มาวางได้เลยนะคะ ให้เขาเติบโตไปแต่อาจจะช้าหน่อยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้มาแบบแวบๆนะคะ ทุกคนพามาเลือกไม้เนื้อเยื่อกันนะคะ ว่าเอาประมาณไหนดี อย่างนี้ค่ะเห็นไหมคะ รากก็โอเคนะคะ รออีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สามารถ ขายได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ อันนี้คือ Silver Cloud นะคะ โอเคค่ะ ฝากแลบไว้ด้วยนะคะ ของเราเป็นSRTC Lab นะคะ มี Lab Partner อยู่นะคะ ทั้งของอาจารย์ของฝ้ายแล้วก็พี่ๆใน ในเครือข่ายนะคะยังไงก็ใครสนใจตัวไหนนะคะไม่ว่าจะเป็น Pink Princess นะคะ White Princess นะคะกล้วยนะคะ พวกประกายดาวบุษราคัมนะคะหรือแม้แต่เสือพรานนะคะ พวกนี้นะคะ หรือไม้มงคลต่างๆนะก็สามารถที่จะออเดอร์มาได้นะคะ ตอนนี้ที่มีในแลบนะคะที่ คนค่อนข้างมีน้อยก็คือตัวนี้นะคะ สีสวยๆอย่างนี้เลยนะคะคือ โกเดียด่างนะคะสีแบบนี้เลยนะคะ แต่เป็นด่างมิ้นนะคะ สวยมากค่ะมีจำนวนนะคะค่อนข้างมีจำนวนนะคะแต่เราจะปล่อยแค่ประมาณ10ต้นนะคะส่วนไอ้ตัวนี้คือ บุตรมิ้นนะคะก็มีจำนวนนะคะในแลบของอาจารย์ก็จะมีเยอะมากส่วนประกายดาวเราจะเป็นคัดด่างอย่างเดียวนะคะที่ส่งลูกค้าไม่เอาที่ลุ้นด่างนะคะเพราะถ้าลุ้นด่างเราจะตีเป็น ตัวเขียวไปเลยนะคะโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ